ครับวันนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ฮักในการปลูกทุเรียนช่องเกษตรพอเพียงครับ วันนี้สิมาเว้าเรื่องการให้น้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ อยู่ในสวนของผม เพื่อบางทีพี่น้อง ได้เบิ่งได้เห็นแล้วเอาไปปรับใช้ในสวนเจ้าของ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ครับผม ว่ามันเป็นแบบใด ก่อนอื่นครับสิมาขอแนะนำครับ สาย พี อี ครับ ที่ว่าเฮาให้น้ำเนี่ย ผมใช้อยู่นี่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือหกหุนครับ ผมขอแนะนำพี่น้องนะครับ ผู้ที่จะซื้อใช้ ในสวนทุเรียนหรือว่าสวนอันใดก็ได้สวนผลไม้เนี่ยครับ ให้ซื้อเป็นสามสิบสองมิลครับ ราคาเท่ากัน แต่ สามสิบสองมิลเนี่ยจะให้น้ำได้แรงกว่ากัน ได้แรงกว่า ยี่สิบห้ามิลเนี่ยหลายครับ แล้วน้ำมันจะกระจายแล้วก็จะออกไปดีกว่ากัน ยี่สิบห้ามิลเนี่ยมันจะเบา สมมุติว่าเรามีอยู่สิบต้นเนี่ย สายยี่สิบห้ามิลเนี่ยแถวหนึ่งเนี่ยครับ สิบต้นเนี่ยไปต้นปลายต้นที่สิบเนี่ย น้ำมันจะค่อย แล้วการฟุ้งกระจายจะบ่ดี ทั้งต้นต้นมันจะดี ซึ่งมันเฮ็ดให้ ทุเรียนเราเนี่ยครับ เบิ่งแล้วมันบ่งามตา แล้วก็น้ำมันจะเบากว่ากัน แล้วก็มันจะให้มันจะบ่สม่ำเสมอกัน ถ้าเราสามสิบสองมิลจะดีกว่ากันครับ แล้วเราก็ วางระบบน้ำให้ดี การวางระบบน้ำให้ดีครับ เวลาเราวางสาย พี อี ดำลงไปในดินเนี่ย เราบ่ต้องไปขุดฝังครับ เราเอาวางไว้ข้างบนดิน เพื่อที่ว่าเราเจาะใส่สายไมโครเนี่ยครับ แล้วก็ใส่หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ยเข้าไป เราวางบนดินเนี่ย เวลาเราเจาะแล้ว เราต่อแล้ว ให้เราเอาดินกลบครับ บ่ต้องขุดฝัง ถ้าฝังลึกนี่ยิ่งบ่ดีครับ เฮ็ดให้เราลำบากในมื้อทางหน้า ในเมื่อเวลาขยะมันเข้าไปอุดตันครับ ตรงที่เราเจาะต่อสาย ไมโครเข้าสาย พี อี เนี่ยครับ ให้น้ำมันออกมาเนี่ย ถ้ามันอุดตันแล้วเราต้องขุดลงไป แต่ถ้าเราเอาไว้บนดิน แค่เราเอามือเขี่ย แล้วเราก็ดึงสายไมโครออกเพื่อที่จะเอาขยะนั้นออก น้ำก็พุ่งครับ นี่มันเป็นการ ใช้ที่ง่ายครับผม ซึ่งผมได้ขุดฝังแล้วมันยากครับผม ผมขอแนะนำว่าพี่น้องเอาวางไว้บนดินครับ แล้วก็ ค่อย เอ่อ เจาะครับผม แล้วก็ต่อออกมาครับ มันจะง่ายกว่ากัน ซึ่งการให้น้ำ ของมินิสปริงเกอร์นี่ ผมก็ว่าดีก็คือมันให้แล้วมัน ให้นานๆเราก็เปียกชุ่มดีเหมือนฝนตกครับผม สวนทุเรียนผมก็ใช้นี่มาตลอดครับผม ตั้งแต่เริ่มปลูก นี่อายุตอนนี้ก็แปดเดือนครับ ความสูงก็ ประมาณเมตร เมตร เมตรหนึ่งอะครับผม เมตรน้อยๆ เพราะว่าซื้อมาก็ต้นประมาณสามสิบเซนครับ นี่ครับคือการกระจายของน้ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เพื่อที่ว่า เราจะเอาไปตัดสินใจ ที่เราจะเอามาใช้ในสวนว่ามันดีหรือบ่ดีแบบใด แต่ถามผมก็ผมก็ว่ามันก็ดีครับผมไอ้ระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ คือมันบ่เปลืองน้ำ แล้วมันก็บ่ให้เฮ็ด ให้น้ำเรานี่เสียหายไปหลาย มันก็อยู่ เฉพาะ แถวทรงพุ่มทุเรียนเนี่ยครับมันบ่คือไอ้ ตัวหัวสปริงเกอร์ใหญ่ๆ ซึ่งมันจะฟุ้งกระจายไปหลาย สำหรับพี่น้องท่านใดก็ที่ สนใจก็ระบบมินิสปริงเกอร์ก็ลองเอาไปพิจารณาไปตัดสินใจเบิ่งครับ ให้น้ำสวนทุเรียน เพื่อที่เราจะได้ ตัดสินใจถูกก็ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่ามันดีแบบใด มันเหมาะสมบ่ว่าเป็นจั่งใดครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา สำหรับการให้น้ำนั้นแม้แต่ว่าฝนตกผมก็ให้เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมจะให้หน้าดินตรง โคนของทุเรียนเนี่ยมันมีชุ่มชื้น เลี้ยง ราก ฝอยของทุเรียนครับผมเพื่อให้ได้กินอาหารดี เพื่อว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้ มีไอ้น้ำหล่อเลี้ยงครับผม ก็ให้พี่ให้น้องลองตัดสินใจเบิ่งครับเอานำไปใช้เบิ่งว่ามันดีบ่ดีแบบใดก็ให้พิจารณาเบิ่งครับ ก็ขอบอกนะครับถ้าสิใช้สาย PE นี่ให้ใช้สามสิบสองมิลนะครับ ยี่สิบห้ามิลน้ำจะบ่ดีเท่าสามสิบสองมิลก็คือมันออกน้อยกว่ากันแล้วก็ เบิ่งแล้วมันก็ บ่ทันใจปานใด เพราะว่าการกระจายน้ำจะบ่ดีเท่าสามสิบสองมิล คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพามาให้เบิ่งระบบน้ำแล้วก็ ขอจบคลิปไปแค่เพียงเท่านี้แหละครับผม ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ